สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแอนนาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแอนนาจะมาสอนในเรื่องภาษาเขียนนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วเป็นยังไงนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จุดมุ่งหมายของการเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนภาษาเขียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถเขียนได้อย่างเป็นระบบ มีการจัดลำดับความคิดที่ดี ใช้คำและประโยคได้เหมาะสมตามหลักภาษานั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือการเขียนถูกต้องนะคะ มาดูนะคะ ความหมายของภาษาเขียนนะคะ อย่างแรกนะคะ ภาษาเขียนนะคะเป็นภาษาที่ใช้เขียนมีลักษณะเคร่งครัดในหลักของภาษา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาแบบแผนนะคะจำไว้นะคะ ภาษาเขียนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาแบบแผนนะคะ คือเป็นภาษาที่ตายตัวนะคะ พูดตรงตามไวยากรณ์อย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าภาษาแบบแผนนั่นเองนะคะ มาดูลักษณะของภาษาเขียนนะคะ วันนี้ครูแอนนาเอามาแบบคัดเลือกมาแบบเจ๋งๆเลยนะคะ ลักษณะภาษาเขียนจะมีทั้งหมดอยู่ละ5ลักษณะนะคะ 1 คือการใช้คำมาตรฐานหรือใช้คำแบบแผนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำว่าตายนะคะ ตายในที่นี้เป็นภาษาพูดใช่ไหม ถ้าจะเป็นภาษาเขียนจะเอานำมาเขียนเราจะเขียนคำว่าตายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนคำว่าตายเป็นภาษาที่มันทางการนะคะ อย่างเช่นให้เปลี่ยนมาเป็นคำว่า เสียชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าใช้พูดกับพระเขียนกับพระเขียนหมายถึงพระอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่ามรณะมรณภาพอะไรอย่างนี้นะคะ อีกอันนึงคือคำว่าพ่อแม่อย่างนี้นะคะ พ่อแม่เป็นภาษาพูดนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนมาเป็นภาษาเขียนให้เปลี่ยนมาเป็นว่า บิดามารดานั่นเองนะคะ อันนี้คือ 1 การใช้คำมาตรฐานคำแบบแผนนะคะ ข้อ2นะคะ ภาษาเขียนจะต้องออกเสียงตามหลักไวยากรณ์นะคะ อย่างเช่นคำว่าอ๋อถ้าเป็นภาษาพูดไปกันไหม ใช่ปะอย่างนี้นะคะ อันนี้คือภาษาพูดไปกันไหม ใช่ปะใช่เปล่าอย่างนี้นะคะ ถ้าจะเป็นภาษาเขียนนะคะ เราจะไม่มีคำพวกนี้ในการเขียนลงไปนะคะ เราจะเปลี่ยนคำว่าไปกันไหมเป็นไปกันไหมอย่างนี้นะคะ ใช่ปะใช่เป้านี้ก็เป็นภาษาพูด ถ้าจะเปลี่ยนมาเป็นภาษาเขียนก็จะเป็นว่า ใช่หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ จะเป็นการแบบตรงหลักตามหลักไวยากรณ์นะคะ อันที่3นะคะ ภาษาเขียนไม่แสดงอารมณ์ผ่านรูปเสียงนะคะ ส่วนมากนะคะ ครูแอนนาจะเห็นมากๆเยอะเลยในภาษาแชทนะคะ คิดถึงมากคำว่ามากเนี่ย อันนี้ยังไม่แสดงอารมณ์นะคะ ก็จะแบบว่า คิดถึงมากโดยการเติมกอไก่กอไก่กอไก่เข้าไปเยอะๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คือในภาษาเขียนหรือในบทความที่เป็นทางการ ใช้ภาษาเขียนจะไม่มีแบบว่ากอไก่เยอะๆอย่างนี้นะคะ จะมีแค่คำว่าคิดถึงมากอย่างนี้คือมอม้าสระอากอไก่แค่นั้นนะคะ เราจะไม่ใส่กอไก่กอไก่กอไก่ยาวๆอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันที่4นะคะ ข้อที่4 ภาษาเขียนจะไม่ใช้คำลงท้ายนะคะ คำลงท้ายในที่นี้มีอะไรบ้างนักเรียน มีคำว่าค่ะ ครับ นะคะ ค่ะ จ้ะ อย่างนี้นะคะ ก็อันนี้คือคำลงท้ายนะคะ ในภาษาเขียนนะคะ จะไม่มี แต่ถ้าเป็นภาษาพูดเราพูดกันได้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนจะไม่มี จะมีคำว่า สวัสดี อย่างนี้นะคะ จริงหรือ จริงหรือไม่ จะไม่พูดว่าจริงหรือ จริงไหมจ๊ะ อย่างนี้จะไม่มีนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ภาษาเขียนจะไม่ใช้คำซ้ำ คำซ้อนนะคะ เร็ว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 อย่างเงี้ยนะคะ จะไม่มีนะคะ คำซ้อนอย่างเช่นคำว่าบ้านหลังนี้ใหญ่โตเวอร์วังเนี่ย คำว่าใหญ่โตเวอร์วังเป็นคำซ้อนที่ ทันสมัยอยู่นะ คือใหญ่ใหญ่โตอย่างเงี้ยจะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นภาษาเขียนจะเปลี่ยนคำว่าใหญ่โตเวอร์วัง เปลี่ยนมาเป็นแค่คำว่ามากเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น บ้านหลังนี้ใหญ่มากอย่างนี้นะคะ จะไม่มีคำว่าใหญ่โตมากนะคะ หรือว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มาก แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว อันนี้คือภาษาเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ ภาษาเขียนจะเป็นภาษาแบบแผนนะคะ ให้เขียนให้ออกเสียงตามหลักไวยากรณ์นะคะ จะไม่แสดงอารมณ์ผ่านรูปเสียงนะคะ แล้วก็ ภาษาเขียนจะไม่ใช้คำลงท้ายและไม่ใช้คำซ้ำคำซ้อนในการเขียนนะคะ มา การเปรียบเทียบภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ ครูแอนนานะคะ ยกตัวอย่างภาษาพูดมาให้ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ง่ายๆ คำว่าหมาคือภาษาพูด ถ้าเราจะเปลี่ยนคำว่าหมาเป็นภาษาเขียนว่าอะไรคะ คือคำว่า สุนัขนั่นเองนะคะ สุนัขนะคะ ต่อไปสุกร เอ้ย พูดไปแล้ว คำว่าหมูคือภาษาพูด ถ้าเปลี่ยนภาษาเขียนคือคำว่าสุกรนั่นเองนะคะ คำว่ากิน คำว่ากิน คำว่ากินเป็นภาษาพูดนะคะ ถ้าเราสามารถใช้พูดกันได้นะคะ กินข้าวหรือยัง คุณครูกินข้าวหรือยังครับ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือภาษาพูด แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียน เราจะใช้คำว่า นี่นะคะ จะใช้คำว่าทาน รับประทาน เสวย คำพวกนี้นะคะคำภาษาเขียนที่มีความหมายคำว่ากินเนี่ยมีหลายคำมากๆนะคะ จะแล้วแต่ว่าเรากำลังพูดถึงใครนะคะ ถ้าเราพูดกับพ่อแม่ ถ้าเราแบบ พูดกับพ่อแม่ก็อาจจะใช้คำว่าทานอย่างเงี้ย พูดกับคุณครูอาจจะใช้คำว่ารับประทานหรือทานนะคะ ถ้าพูดกับ ถ้าเราแบบคุยกับพระ เราอาจจะใช้คำว่าฉันนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ย พระมหากษัตริย์กินข้าวหรือยัง เราจะไม่ใช้คำว่ากิน แต่เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเสวยนะคะ อันนี้ต้องดูว่าเราพูดกับใครอยู่นะคะ ต่อไปคำที่ 4 คือคำว่าตังนะคะ ตังเป็นภาษาพูด ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนก็คือคำว่าเงินอย่างนี้นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ภาษาพูดคือคำว่าควาย ควายถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนคือคำว่ากระบือนั่นเองนะคะ อันนี้คือ ง่ายๆนะคะ หลักภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ การที่เราจะเขียนภาษาเขียนเนี่ย เราจะต้อง เลือกคำที่มันตรงตามหลักไวยากรณ์ถูกต้องนะคะ มีแบบแผนอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะพบเจอในงานเขียนวิชาการ งานเขียนวิจัยต่างๆ อย่างนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องภาษาเขียน ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสแกนไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าหรือครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาเจอกันในเรื่องอะไรหัวข้ออะไรนะคะ ก็รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ครูแอนนาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ